สวัสดีท่านผู้ชม คลิปนี้เดินชมเมือง แชนแนล พาท่านผู้ชมมารีวิว ตลาด ขออภัยเป็นเทศกาลอาหาร ท่านผู้ชม เทศกาลอาหาร Summer Street Food Beach and Seafood นะ ก็คือเพิ่มจากเดิมเป็น Beach and Seafood เข้ามานะครับ จากงวดที่แล้วเนาะ ก็คืออ่ะก่อนจะเข้าเข้าเข้าเทศกาลอาหารผมพาท่านผู้ชมมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อน ไหนๆก็มาหน้าเซ็นทรัลเวิลด์แล้วเนาะหน้าเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยจะมีศาลของพระพิฆเนศนะท่านผู้ชมนะครับ มีศาลพระพิฆเนศเนี่ยอยู่ตรงหัวมุมเลยนะครับ หัวมุมนะครับ เป็นพระพิฆเนศนะครับ เทพพิฆเนศเนี่ยอ่าผมผมผมขอขอเล่าคร่าวๆแล้วกันนะ ก็คือเป็นเทพแห่งความสำเร็จท่านผู้ชมนะครับ ขอความสำเร็จแล้วก็ส่วนมากจะใช้ดาวเรืองนะครับ ดาวเรืองเป็นเป็นเป็นดอกไม้แห่งความรุ่งเรืองนะสื่อความหมายแห่งความรุ่งเรืองในการไหว้นะครับ แล้วก็อีกองค์หนึ่งจะเป็นพระตรีมูติเนาะตรีมูตินะท่านผู้ชม ก็คือพระตรีมูติเนี่ยส่วนมากจะขอเรื่องความรักนะท่านผู้ชมที่นี่นะครับ ขอเรื่องความรักนะครับ ก็ส่วนมากจะใช้ดอกกุหลาบในการไหว้นะท่านผู้ชมนะครับ จะใช้ดอกกุหลาบในการไหว้นะครับ ก็คือขอเรื่องความรัก ขอให้ความรักประสบความสำเร็จ อันนี้ผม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 ไม่ได้พูดเองนะ เป็นเป็นข้อมูลจากจากอ่าของเจ้าหน้าที่ที่เขาขายอยู่ที่นี่เนาะขายดอกไม้อย่างเงี้ยครับก็จะมีดอกไม้นะท่านผู้ชมเป็นเป็นส่วนมากจะเป็นดอกกุหลาบนะ เพราะสื่อถึงด้านความรักนะท่านผู้ชมนะครับ ส่วนของพระพิฆเนศเนี่ยเขาจะเป็นดอกดาวเรืองนะท่านผู้ชมเป็นดอกดาวเรืองนะครับ ก็จะมีจะมีศาลสองที่นะครับ ก็เป็นอ่าพระพิฆเนศนะครับ เทพเจ้าแห่งความสำเร็จกับพระตรีมูติเนาะหน้าเซ็นทรัลเวิลด์ที่ขอเรื่องความรักนั้นท่านผู้ชมท่านผู้ชมท่านใดว่างก็แวะมาได้นะครับ มาสักการะได้นะนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปรีวิวเทศกาลอาหารนะครับ เพราะว่า เป็น จัดขึ้นอีกครั้งนะท่านผู้ชมนะครับ แต่คราวนี้จะมีซีฟู้ดเข้ามาด้วยนะครับ เกี่ยวกับอาหารทะเลนะครับ ก็คือที่นี่จะมีที่ขาย ขายพวกของไหว้นะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมไม่ต้องนำมาก็ได้ มาซื้อหาที่นี่หรืออาจจะซื้อหามาเลยก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวกนะครับท่านผู้ชมนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปรีวิว เทศกาลอาหารนะครับ ก็จะมีอ่ะไหนๆก็ มารีวิวนี่แล้วก็จะมี เขา เอาช้างมาแก้บนใครที่ ที่ บนไว้แล้วประสบความสำเร็จนะ ก็จะมี มาไหว้ เอาของมาแก้บนนะ บนอะไรไว้จะเป็นช้างส่วนมากจะเป็นช้างนะครับ ม้า อย่างเงี้ยครับท่านผู้ชม นะครับ เป็นช้างเป็นม้าอย่างเงี้ยครับเนาะ ก็มีคนมาสักการะยะสักการะเยอะ ขออภัยท่านผู้ชม มีคนมาสักการะเยอะมากเลยนะครับที่นี่เนาะ ก็ตอนเย็นก็จะมี คือมามีทั้งวันนะครับท่านผู้ชมนะครับ เพราะถือว่าเป็นจุดหนึ่งของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยนะครับ ก็เหมือนศาลพระพรหมอย่างเงี้ย ตรงเอศาลพระพรหมเอราวัณอย่างเงี้ย ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ ที่ชาวต่างชาติ แล้วก็มีคนไทยไปสักการะไปขอพรกันเนาะ อ่ะ เดี๋ยวผมพารีวิว นะครับ นะครับ ก็จะมีเทศกาลอะไร แต่เขาบอกว่าเขาเน้น เน้นเป็น เนี่ยซีฟู้ดเป็นอาหารทะเลนะ ท่านผู้ชมก็ใช้ยังใช้คอนเซปต์ Summer Street Food ก็คือมัน beach แต่มันมี beach and seafood เข้ามานะครับท่านผู้ชม ก็ มันก็ยังร้อนอยู่นะ <laughs> อ่ะท่านผู้ชม อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวผมพอไปดูป้ายแล้วกัน ก็จะมี street food seafood beach เนาะแล้วก็ summer นะครับ summer summer time นะครับ summer Thai นะ ครับ อ่ะ เดี๋ยวผมพาไปดู ร้านแรกเลยก็จะเป็น นี่ อาหารมะพร้าวนะ น่าน่าทานมากนะครับ อืม น่าทานมากนะครับ สีสันนะท่านผู้ชมนะครับ อ่ะ เราไปดูร้านอื่นต่อมีอะไรบ้างนะครับท่านผู้ชม นี่มา น้ำเหมือนกันนะท่านผู้ชม ก็จะมีเล้ง เล้ง อันนี้จะเป็นเล้งนะท่านผู้ชม นะครับ เล้งก็สดๆกันตรงนี้เลย ร้อนๆเลยควันขึ้นเลยนะท่านผู้ชม นะครับ อันนี้เป็นเล้ง นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไป นี่ นะครับ นี่มีน้ำ มีอาหารครบเลยท่านผู้ชม ก็จะมี น้ำ อันนี้ยังเป็น เป็นเนื้อส้มอยู่เลยนะท่านผู้ชมนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมดูมะม่วงหิมพานต์นะครับ จะมีใส่ถุงแพ็กเกจ มีราคาติดชัดเจนนะท่านผู้ชม นะครับ มีให้ทดลองชิมด้วยนะครับ มาเที่ยวแล้วก็แวะมาได้ท่านผู้ชม นะครับ มีหลายรูปแบบเนาะ มีทั้งคลุกงา นะ อ่ะ เดี๋ยวผมพาไปรีวิวร้านอื่นต่อ นะครับ นี่ นี่ก็เป็นร้านผลไม้ท่านผู้ชม นะครับ เป็นร้านผลไม้ จัดสีสันได้สวยงามมากเลย นะครับท่านผู้ชม นี่ นะครับ อืม อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูซีฟู้ดกันต่อ นะครับ นี่ นี่ซีฟู้ดกันใหญ่ นี่ มะม่วงก็ลูก ใหญ่มากนะท่านผู้ชม ถ้าเป็นของจริงก็กินไม่หมดนะท่านผู้ชม อันนี้ก็มีข้าวเหนียวมะม่วงนะ ร้านนี้น่าทานมาก นี่มีหอยแครง น่าทานนะครับ ครับ นี่ปลาตัวใหญ่มาก แล้วก็จะมี นี่เกี๊ยวนะท่านผู้ชมนะครับ น่าทานทั้งนั้นเลย นี่นะครับ บาร์บีคิว โห ไม้ใหญ่มากท่านผู้ชม นะครับ ไม้ใหญ่มาก ครับ ดูบรรยากาศก่อน อ่า นะท่านผู้ชม ครับ ไป นี่ น่ากินมาก ก็ ของสดนะท่านผู้ชม นี่ ของสดมาก นะครับ เดี๋ยวนี้เขา นี่ มีอย่างนี้ทั้งนั้นเลย ทำให้เย็นนะท่านผู้ชม กุ้งก็แบบสดๆกันเลยนะท่านผู้ชม นี่ โอ้โห ดูกุ้งท่านผู้ชม ดูกุ้ง นี่ น่าทานจริง โอ้โห ตัวใหญ่มาก เนี่ยท่านผู้ชมนะครับ ก็มี ผลไม้ นะครับ นี่มีให้ ราคาบอกด้วยนะครับ นะครับท่านผู้ชม อืม นี่ก็จะมีน้ำเนาะ ขายแบบจัดสีสันสวยงามมากท่านผู้ชม นะครับ น้ำทับทิมนะครับ น้ำมะนาว เอ้ย ขออภัยน้ำส้ม นะครับ จัดน่าทานนะครับท่านผู้ชม นะครับ อืม อันนี้ก็จะเป็นของแห้งแพ็กเกจนะท่านผู้ชมนะครับ นี่นะครับ มีน้ำอ้อยด้วยท่านผู้ชมนะครับ น้ำอ้อยก็คั้นกันสดๆตรงนี้เลยนะครับ นี่ ส่วนอาหารพวกนี้นี่ อืม น่าทานนะ จัดสีสันสวยงามนะท่านผู้ชมนะครับ นี่ น่าทานมาก อืม ทอดกันสดๆเลย นี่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 ผัดไทยสดๆเลย นี่ นี่ น่าทานมากนะครับ ใส่กันสดเลยท่านผู้ชม นี่ท่านผู้ชมนะครับ กุ้งก็ตัวใหญ่กันแบบ นี่ทำกันสดๆตรงนี้เลย ขนมจีนก็มีนะท่านผู้ชมนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมพารีวิวร้านอื่นต่อนะครับ มันก็จะเป็นปลาหมึก นี่ โอ้ย น่าทานจริงท่านผู้ชมนะครับ นี่ นะท่านผู้ชมนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมพา มีครบเลยท่านผู้ชมนะครับ ก็ถือว่านี่ปลาหมึกทอดตัวใหญ่มากนะครับท่านผู้ชม นี่ น่าทานจริงนะครับ ก็มีคนมานั่งทานนะท่านผู้ชมนะครับ นั่งทานนะครับ มีปูทอดด้วยนะท่านผู้ชม นี่ปูทอดเนาะ ปูทอด อืม นะครับ กุ้งทอด โอ้โห น่าทานมากนะท่านผู้ชม โอ้โห น่าทานจริงๆนะครับ เนาะ โอ้ โอ้โฮ น่าทานมาก เนาะ จะมีคนมานั่งทาน นะท่านผู้ชมนะครับ นี่ นี่นะท่านผู้ชมนะครับ นี่ ครับ นี่ มีให้ ทานหลากหลายท่านผู้ชมนะครับ น่าทานนะครับทำกันสดๆตรงนี้เลย เนาะ อืม นี่ นะครับ นี่ มะม่วง <chuckles> นี่ น่าทานมากนะครับผักนะ นี่ท่านผู้ชม นี่ ทุเรียนก็แบบว่าเป็นเทศกาลนี้เป็นเทศกาลทุเรียนอยู่แล้วนะท่านผู้ชม นะครับหน้านี้เนาะพูดถึงภาษาชาวบ้านนะ หน้านี้ก็เป็นหน้าทุเรียนอยู่แล้วนะครับ อ่ะน้ำก็มีท่านผู้ชมนะครับ นะครับน้ำก็มี นะครับ มีราคา เนาะ อ่ะ ก็ส่วนมากนะท่านผู้ชมจะเป็นอาหารทะเล ซีฟู้ดจริงๆอะแหละเนาะ อ่ะเดี๋ยวผม นี่ นะครับ <laughs> เออ นี่ โห น่าทานมากขอบคุณครับนี่นี่ อืม นี่ผัดกันสดๆเลยท่านผู้ชม นี่ ผัดกันสดๆเลยนี่ นี่ นี่ สดจริงนะผู้ชมนะครับ นี่ เนาะ เทศกาลนี้นะ มีทั้งปลา มีทั้งนะท่านผู้ชม ทั้งปลาทั้งกุ้งนะครับน่าทานมาก นะครับ นะครับ นี่โอ้ กุ้งตัวใหญ่มาก นะครับอันนี้หอย เป็นหอยเลย นะท่านผู้ชมนะครับ อืมครับ นี่น่าทานมากนะผู้ชมนะครับ อืมเนาะ อันนี้ก็เป็นน้ำนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดว่างก็แวะมาได้นะครับเพราะว่า เป็นเทศกาลช่วงนี้ยาวเลยนะครับ ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะที่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์นะท่านผู้ชม นะครับก็จะมีโรตีเนาะ นะครับ มีโรตี เนาะท่านผู้ชมนะครับก็ถือว่าเป็น ไฮไลท์เลยนะครับ นะครับ ก็ถือว่าเยอะมากนะท่านผู้ชม ส่วนคลิปนี้ผมก็ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ